สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun Channel นะคะ กับ รายการกินไปด้วยกันค่ะ วันนี้พาไปที่ก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกตอกลงยาอุทัยธานีค่ะ
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวตอกลงยาเจ๊โหนกเขาเป็นร้านในตำนานสิแม่ขอถ่ายนิดนึง แม่กินมาตั้งแต่สมัยแม่เป็นนักเรียน ขายดีนะคะเนี่ย หนูกินมาตั้งแต่สมัยเรียนนะจำได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้มานานๆมาที <laughs> นี่ค่ะ
ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ถนนตอกลงยาค่ะอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งเมื่อถึงเวลาวันเสาร์นะคะ ก็จะกลายเป็นถนนคนเดินค่ะ ค่ะร้านนี้นะคะเขาจะมีความขึ้นชื่อด้าน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นพริกค่ะ ค่ะเวลาที่จะมาทานนะคะ ไม่ควรมาใกล้ๆเที่ยงนะคะ เพราะว่าร้านนี้จะคนเยอะนะคะโต๊ะจะแน่นจะไม่มีที่นั่งนะคะ ควรมาก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะคะของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็มารีวิวนะคะว่ามีก๋วยเตี๋ยวอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะวันนี้ที่สั่งมานั่นคือเส้นมาม่านะคะ ไก่ตุ๋นค่ะ เส้นมาม่าเขาจะมีความเหนียวนุ่มมากๆนะคะ ค่ะมาทานกันเลยค่ะ นอกจากเส้นมาม่าแล้วนะคะ ก็ยังมีเส้นหมี่เส้นเล็กนะคะ บะหมี่นะคะด้วยจ้า เขาจะเป็นไก่ตุ๋นพริกที่ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะทานได้ค่ะ นี่นะคะ ไก่ตุ๋นของเขาก็จะมาเป็นกะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ขายหมดทุกวันนะคะ ขายมากว่า 40-50 ปีแล้วล่ะค่ะ ค่ะเมนูต่อไปนะคะก็เป็นคากินะคะ จิ้มค่ะ ลวกจิ้มเลยนะคะ ก็จะมาเป็นขาหมูที่ตุ๋นนะคะ มีความนุ่มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ ซึ่งเป็นน้ำจิ้มออกรสหวานนะคะ ค่ะ ใครที่มาจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาชิมค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นพริกนะคะ พร้อมคากินุ่มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใครที่มาอุทัยมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดอุทัยธานีกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแล้วนะคะ เขาก็ยังมีน้ำสมุนไพรนะคะ อย่างเช่นน้ำเก๊กฮวยนะคะ น้ำอัญชันมะนาวด้วยค่ะ ค่ะ ตัวคากินี้นะคะ เขาก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความกรึบๆนะคะ เวลาเคี้ยวแล้วอร่อยมากๆค่ะ ก็เป็นการเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายของเรานะคะ เชื่อว่าการเคี่ยวคากินี้นะคะ ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวเป็นวันๆกันเลยทีเดียวค่ะ กว่าจะนุ่มได้ขนาดนี้นะคะ ค่ะ ไปหาลองกันเลยนะคะ ที่ร้านเจ๊โหนกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวพริกตอกโรงยาค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ แล้วก็คากินะคะ ลวกจิ้มค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การพาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่ตอกลงยานะคะ คากิลวกจิ้มก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจะพาไปชิมอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย